อ่ะครับสวัสดีครับวันนี้เจอช่างแม็กนะครับ วันนี้จะนำเสนอแนวทางการ ปรับจานส้มนะครับ ที่รับ เอ็น เอส หก อยู่นะครับ ไทยนะ ให้รับเป็นไทยคมนะครับ มีไทยด้านหน้า นี่มีจานตะแกรงอยู่ด้านหน้านะครับ ก็ต้อง ขันน็อตนะครับ อันแรก แจเบอร์สิบนะครับ น็อตมา มาเพื่อจะรับ ไทยคมนะครับ ก็ นี่จะเป็น N รับ เอ็น หก นะครับก็หันหน้าเข้าจานนะครับ คลาย น็อตปรับ แอล บี ลงมานะครับ ประมาณนี้นะจะ ลองประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ประมาณสี่โมงนะครับ หันหน้าเข้าจานสี่โมงเย็นนะครับ ใช่ไหม ก็ครับแองเกิลนะครับ ก้มเงยนะครับ ก้มเงยน่าจะประมาณ จะ ขายก้มเงยกัน เงยประมาณห้าสิบนะครับห้าสิบ อ่า ห้าสิบนะครับ เสาวันเสาร์ตรงไหมนะครับ จะ โอ้ ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะตอนนี้เก้าห้า ปรับประมาณนี้ประมาณห้าสิบนะครับ ก็ ใช้กล่อง พี ไอ นะเอ้ย ไอ พี เอ็ม หันหน้าไหมทางนี้ จะเป็นกล่องรุ่นนี้นะครับ IPM Up เอช ดี นะครับเป็น C ทับ เค ยู นะครับ เป็นใช้จานตะแกรงนะครับ C band กับ เค ยู band นะครับ โอเค แรกๆก็ กด Z กันนะฮะกด Z นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ เราจะใช้จานเล็กก็เลือกเป็น อ่า ที เอช เค ยู นะครับ รหัสผ่านก็ศูนย์ สี่ครั้งนะครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับ ก็เลือก ช่องแม่สามารถจะเลือกเป็นช่องนี้นะครับ การศึกษานะครับ ดี แอล ที วี อะไรก็ได้นะครับสักช่องนะครับ แล้วก็กดคำว่า info ปุ่มเหลืองนะครับ ปรับสัญญาณนะครับ มา ค่อยสายจานนะ เดี๋ยว เข็มทิศก่อนก็ได้ครับ ไหนเข็มทิศหรอ
พูดนะพูดนะ
โมเมนต์เข็มทิศ เอา อ๋ออยู่นี่ เข็มทิศก็ประมาณสองร้อยสี่สิบองศานะครับ ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับ ประมาณสองร้อยสี่สิบแล้วกันนะครับนิ่ง มาดูจาน ดำด้านหน้านะครับ ปรับตรงนี้มั้ง ค่อยปรับนะครับ รีวิวครับรีวิว กินข้าว โอเค จีอะไรอย่างเงี้ย ได้หัวใช่ไหมครับ ต้อง ลงมา ตีอะไรนะหกโมงเลยป่ะ ตีห้าครึ่งครับตีห้าครึ่งครับตี หัวต้องลงมามาตีห้าครึ่งนะ หันหน้าเข้าจาน ตีห้าครึ่งครับ มาอีก ก็มีหยุดภาพก็มี อ่ะ ลุกขึ้นมา
อืม
ลุกมาได้เห็นดิ ลองแล้วครับไม่ไม่มีสัญญาณนะครับขึ้นแล้วลอง แนวทางง่ายๆนะครับ ก็ให้ท่านนะครับ เปลี่ยนหัวนะครับ จับสัญญาณช้านะครับ โอเค ให้เดี๋ยวเอา หัว แอล เอ็น บี นะครับ ใส่แทนในการปรับแล้วนะครับ ถึงจะรับไทยคมนะครับ จับช้า ไม่ขึ้น หนึ่งรอบแล้วไม่ขึ้นนะหัวเสีย ใส่หัว พี วี ซี เข้าไปนะครับหัว High Satellite นะครับ ค่า บี หนึ่งหนึ่ง สามศูนย์นะครับ นี่ หันหน้าเข้าจานก็สี่โมงเย็นนะครับ ตำแหน่ง F-Thai นะครับ สายเข้าไป สายไปกันนะใส่ปลอกกันน้ำทีนะครับ อ่ะประมาณนี้กัน เทสกัน มาเนี่ย
เปลี่ยนขายไหม
อืมเปลี่ยนค่าใหม่นะครับ ช่างเมย์จะใช้เป็น ช่องการศึกษานะครับ อันนี้ก็ได้นะดี แอล ที วี นี่แหละ การปรับนะครับ มาช่วงไหน มีมาแวบๆ มันจะมา หยุดก่อนไหมหยุดก่อน ครับ เปลี่ยนเอ่อนี่นะครับ ต้องเปลี่ยนค่า แอล เอ็น บี นะครับเมื่อใส่หัว ยู บี ซี แล้วนะครับ ที่ช่างแมวก็ลืมนะครับเมย์ใช่คุณ เปลี่ยนใส่หัว ของ หัว แอล เอ็น บี เป็น หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ก็ต้องเปลี่ยนค่าตามค่า แอล เอ็น บี นะครับ ก็กดจากนี้ออกเมนูเมนูนี้ก่อน ก็กดเมนูกด info ออกมา exit ออกนะครับ กดเมนู ตั้งค่านะครับ password ศูนย์สี่ครั้งนะครับ แล้วก็ไปที่ Satellite Setting นะครับ ไปตั้งค่า แอล เอ็น บี นะครับ กด บวกเข้าไปนะครับ กดเลื่อนมาตรง แอล เอ็น บี นะครับ ตั้งค่าให้เป็น ได้รับหนึ่งหนึ่ง เป็นหนึ่งหนึ่งสามศูนย์นะครับอ่าก็จะมี อ่าตอนนี้มีสัญญาณมาแล้วครับ เท่าไหร่ไป เก้าสิบแปด ที่ลืมตั้งค่า แอล บี นะครับมีทางนี้ รับสัญญาณได้
หนึ่งร้อยแล้วตะกี้ตะกี้เป็นร้อย
แรงๆนะครับโอเค มีสัญญาณแล้วครับอ่ะ กด exit ออกนะครับ ดูช่องรายการกัน อืมอ๋อมีภาพมาแล้วครับ เห็นหมดแล้วมี โอ้เห็นไหมเนี่ย
ได้พลิกห้านะ
อืม
เด็กบิดห้าไป
อ่าเอียงหา แสงมันสะท้อนเข้าอ่าอ่าอ่าลองท่านี้
อืม
เห็นอยู่เต็มเมื่อกี้มึงเอียงอยู่เต็ม
กูก็เอียงห้าแล้ว
อ๋อเอียงไฟ
บางเทื่อก็ได้บางเทื่อก็บ่ได้อยู่
ต้องปรับแสงสะท้อนนะครับ อาจจะแสบตา เดี๋ยวต้องเอาช่องห้าเป็นหลักนะครับ จากการทดสอบแล้วช่องห้าจะอ่อนนะครับบางที
อืม
ช่องห้าก็กด info นะครับตอนนี้ได้ quantity นะครับหนึ่งร้อยสองนะครับ สัญญาณที่รับได้ ขยับมาได้มากกว่านี้ไหม เท่าไหร่แล้ว ร้อยสามเนาะ
อืมร้อยร้อยสองร้อยสามร้อยสาม
อ่ะร้อยสองร้อยสาม
นี่ละ
อ่ะ
ล็อกรถ
ไหนกุญแจวางไว้ไหนวะ ส่องไฟไว้หน่อย
นั่นนะนะอันนั้นยกอันเข้มทิศมึงนะขึ้นนะ
อ๋อนี่อ่ะมาส่องไว้โอ เคครับไม่ได้ก็ล็อกตำแหน่งเลยนะครับ ก็ก้มเงยก็อยู่ที่ห้าสิบนะครับ ลองแล้วนะครับใช้หัว เปลี่ยนหัว แอล บี ใหม่นะครับ จับสัญญาณเร็วกว่านะครับ หรือว่าหัวเดิมจะเสียอาจก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ หัวนี้พี่เขาบอกว่าใช้มาสิบปีแล้วนะครับ หัวเดิมนะครับ ก็สมควรแก่เวลา ดูสัญญาณไป
อืม
อืมอ่ะประมาณนี้แหละอ่ะ ก็ประมาณเท่าไหร่ ร้อยหนึ่ง เห็นไหมนะเมย์เอาเอียงหน่อยอ่ะ ก็ได้แรงประมาณนี้แหละครับอ่ะ โอเคครับมา ใช่ไหมก็ขอจบแนวทางการ ปรับจานส้มนะครับ รับไทยคม KU Band นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่หรือ ประชาชนทั่วไปนะครับในการที่จะปรับใช้เองนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ